สวัสดีครับ ทักทายนะครับเสาร์วันที่ 9 มีนาคม 2568 นะครับกับบรรยากาศวิถีอีสานบ้านเฮานะครับห่างหายไปโดนครับผมบ่ค่อยได้ลงคลิปยาวๆนะครับ กับออมสุข Family มื้อนี้ มีโอกาสมาอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์บ้านแม่นะครับบ้านแม่หรือว่าบ้านตากับยายของน้องออมสุขนะครับ พอดีมื้อนี้จ้างอ้ายรปภ.ทางนาผู้เพิ่นมาแทนเวรให้นะครับมาเข้ามาแทนเวรผู้ที่ส่งมื้อหนึ่ง ผมก็เลยถือโอกาสมายามพ่อกับแม่นะครับ พาเด็กน้อย มายามตากับยาย อันนี้เป็นคลองน้ำนะครับ วิถีอีสานบ้านเพิ่นนะครับ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ พิกัดบ้านหนองขามครับตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาด พูนพากันกำลังสอนอยู่เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นะครับ สอนอีหวกครับอีหวกเขียดจะนาหรือว่าอีหวก เนี่ยอีหวกเขียดขี้นาครับ อีหวกเขียดครับทั่วไปนะครับ แม่กับ ป้า <laughs> กำลังพากันสอนคนละข้าง อยากเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ ผู้ถือกับกูนี่กับแม่ออมสุขใส่เบิ้งเขาเบิ้งเนี่ย ดูป้าเพิ่นได้กัน นะ หลายอยู่ครับอีหวกเนาะ
หมกใส่บักพริก
เช้าได้กินไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> หมกใส่หม้อหมกหม้อ วันนี้ เตรียมหาของไปฝากพี่น้อง ทางบ้านครับ บรรยากาศ
ไอ้มึง
โอ้ยแม่ล่มแม่ล่ม
ปากงางเลยติ
แต่ละบาท ถือว่าหลายเลยนะครับ เมื่อกี้ไป ทางฝั่งอีกทางหนึ่งบ่ค่อยมีมาทางนี้ได้เรื่องเลย ป่ามืออาชีพ
แยกไปแบบนี้
เป็นไรแม่
มือ ให้มึง
ป่าดอกนี้
ขนาดมันยังงามมันยังบ่ทันเป็นขาเลย
ดู บักย่างหลายแม่ทางนี้แม่
ทางนี้มันหลายอยู่แล้วหัวหาง
ครับ เพราะว่ามันมีอันนี้พร้อมแม่ผมว่าแม่
นี่มาหาง
แม่นครับ
เราใส่ฝุ่น ไอ้ป่องเราใส่ฝุ่น
เนี่ยครับ มีน้ำในน้ำ
เอามาเพื่ออือมาเลย
ไผมาน่ะ
มีน้ำนะครับมีของอยู่ของกินครับผม
อยู่นำกันเลย อุ้ย ไม่หลายแต่บ้านเฮามีจังซี่อะ เอานะ
หนูเอาอันนี้มา
ทางนี้บ่นั่นดอกทางนี้บ่
ทางนี้ถือว่า <laughs> ย่างหลายครับข้างนี้ ไล่มาแต่ละน้อยแต่ละน้อยครับ นี่ <laughs> นี่แหละครับวิถีอีสานบรรยากาศ พิกัดบ้านหนองขาม ตำบลดอนสมบูรณ์ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ดินดำน้ำสม สมชื่อ
ปลาอีหยังนี่ปลาหรือเป็นปลา
เป็นนาปรังนะครับ นาปรัง
เออ
เดี๋ยวหลังสงกรานต์นี่ก็จะได้เกี่ยวแล้วครับ นาปรังปีนี้ นาแม่เลาก็อยู่นี่ จะถัดกันไป แต่ว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ด เอ้ย ปีนี้บ่ได้เฮ็ดได้บ่แม่ นาเราบ่ได้เฮ็ดติ
บ่ได้เฮ็ดแล้ว เฮ็ดอยู่พุ้นแล้วนะ ทุ่งพุ้นมันไกล
ปีนั้นมาแม่เฮ็ดอยู่ ได้มาหว่านปุ๋ยซอยเลาอยู่นี่ ปีนี้แม่เลาบ่ได้เฮ็ดนะครับ นี่ถัดกันขึ้นไปก็เป็นนา เป็นโคกครับ นี่ครับ เดือน 4 เดือน 4 เดือน 5 เบิ่งความเขียวขจีนะครับ สมชื่อครับ ยางตลาดกาฬสินธุ์ครับ อยากเก็บบรรยากาศมาฝากมาต้อนครับ เดี๋ยวก็จะได้เอา <laughs> ไปฝากเอื้อยอ้ายทางพุทไธสงนะครับ ทางบุรีรัมย์เฮา นี่ครับ คลิปนี้ลงไว้สั้นๆ เบิ่งนะครับ บรรยากาศบ้านเฮา ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการเบิ่งแยงครับผม สวัสดีครับ